วันนี้ผมอยู่กับ Land Rover นะครับ Defender เป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอบคันเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากเลยครับ เหมือนป้ายแดงเลยครับ รถวิ่งเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สีเดิมทุกชิ้นเลยครับ ไม่เคยทำสี รถเจ้าของมือเดียวนะครับ อันนี้ออกศูนย์ Land Rover Thailand นะครับ มี warranty ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ผมพามาดูนะครับ รถใหม่ แปด ล้านต้นนะครับ แปด ล้านต้นต้น คันนี้สภาพสวยมากเลยครับ มีบันไดข้างนะครับ ที่เป็นของแต่งเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็สน็อกเกิลของแต่งจากที่เราเพิ่มเข้ามาจากของโรงงานนะครับ ล้อดำครับ มีแหลกหลังคาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในเป็นภายในดำนะครับ ตัวนี้จะมีหลังคาแก้วด้วยครับ ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะครับ เป็นตู้เย็นนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบอะไรทุกอย่างปรับที่หน้าจอได้เลยนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นช่วงล่างเป็นคอยสปริงนะครับ ทุกอย่างสวยเหมือนรถใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบาะหลังต่อสภาพสวยมากๆครับภายใน ผมพามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกว้างมาก นี่ตัวบันไดนะครับ แล้วก็มีแหลกหลังคา อ่า เดี๋ยวผมพามาดูห้อง อ่า ลืมไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสน็อกเกิลก่อน ตัวนี้เป็นสน็อกเกิลเป็นของแต่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลล้วนนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ แปด สปีดครับ ผมพามาดูห้องเครื่องกันเลย เครื่องยนต์ สองพัน ครับ ดีเซลล้วน เกียร์ออโต้ แปด สปีดครับ แรงม้า สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ สภาพสวยจริงๆครับคันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ หก ล้านถ้วนนะครับ เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ